สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับในเดือนกันยานี้นะครับกันยา66นี้นะครับมีเรื่องอะไรกันบ้างนะก็มาเปิดไพ่ดูกันนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับถือว่าเป็นไกด์ไลน์ชีวิตเนาะเรื่องแรกเขาพูดถึงอะไรโอ้โหนะไพ่อกหักนี่ออกมาเลยทีเดียวเชียว ไพ่ใบนี้สื่อถึงอะไรนะครับนะไพ่ใบนี้ในส่วนมากเขาพูดถึงการผิดหวังเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวหรอกนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของ การที่เรา ตั้งใจอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ได้สมดั่งความตั้งใจอันนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะอยู่ในภาวะที่หวานอมขมกลืนเพราะว่าไพ่ใบนี้นะถ้ามันพูดถึงเลข67เนี่ยนะตามเลขศาสตร์เขาพูดถึงว่าโอ้โหภาวะที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับถ้าเป็นเรื่องงานเราก็อาจจะอยู่ในภาวะมึนๆตึงๆนะครับอาจจะมีภาวะมาคู่กันอยู่ในออฟฟิศนะมีการมึนตึงกับเจ้านายนะครับนะหรือว่ากับลูกค้านะถ้าความรักก็อย่างที่พูดไปนะหวานอมขมกลืนนะบรรยากาศมาคู่กันไปนะครับหรือเผลอๆก็อาจจะซวยเนี่ยนะเราไปเป็นมือที่3เขาซะอย่างนั้นนะครับ ถัดไปเรื่องถัดไปนี่นะครับ เยป้าเท้าเอวเลยนะฮะระวังมีปัญหากับคนรุ่นใหญ่นะหรือว่าคนที่ มี power มากกว่าเรานะครับอาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นแม่เราอาจจะเป็นคนที่เราอาจจะเคารพนับถือแต่เดือนนี้เนี่ยแหมมัน ไม่ค่อยจะกินเส้นกันสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมาคู่กันนิดนึงนะ เราก็อีโก้เขาก็อีเก้งจัดกันไปนะปัญหาเกิดนะครับสุดท้ายท้ายสุดของชาวราศีสิงห์นะครับ ภาวะเลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับนะชาวราศีสิงห์เนี่ยในเดือนนี้อาจจะเจอภาวะที่แบบ มีความลังเลอยู่ในจิตใจนะครับไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ไพ่ออกมาบ่อยๆผมก็จะแนะนำนะว่าให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเฮ้ย พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะครับแล้วก็ ตั้งใจนะครับและไตร่ตรองดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราอะไรที่มันใช่สำหรับเราก็เลือกอันนั้นนะครับก็ตามนั้นนะสำหรับนะ3เรื่อง3รสของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยานี้นะครับก็ขอให้เฮงๆผ่านเรื่องราวต่างๆไปแล้วก็เจอแต่เรื่องราวดีๆนะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมครับผม